สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ มีเรื่องราวของเด็กชายกับครอบครัวของเขานะคะ มาเล่าให้ฟัง วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กชายที่เขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว แม่ของเด็กคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทำอาหาร และทุกๆวันหลังจากกลับมาจากทำงาน แม่ก็จะทำอาหารให้กับเด็กคนนี้ค่ะ แต่วันหนึ่งแม่เหนื่อยล้ามากในการทำงาน แต่แม่ก็กลับมาทำอาหารเย็นให้กับลูกแล้วก็คุณพ่อเป็นปกติ แต่สิ่งที่ปรากฏบนโต๊ะซึ่งเป็นเมนูในมื้ออาหารค่ำนะสิคะ เป็นสิ่งที่ผิดปกติ ก็คือว่า เมื่อแม่เอาจานอาหารมาเสิร์ฟที่บนโต๊ะ ปรากฏว่าบนโต๊ะนั้นเป็นไก่ทอดไม่เกรียมอยู่1จาน คนในโต๊ะไม่มีใครพูดอะไรเลยค่ะ พ่อก็กินข้าวกับไก่ทอดไม่เกรียมนั้น แล้วก็หันมาคุยกับลูกเป็นยังไงโรงเรียนในวันนี้ คุยกับแม่ว่าเป็นยังไงทำงานเหน็ดเหนื่อยไหม หลังจากนั้นการทานอาหารเย็นก็สิ้นสุดลง เด็กชายคนนี้ได้ยินพ่อกับแม่คุยกันในห้องนอน แม่บอกว่าขอโทษด้วยนะวันนี้ที่ทอดไก่เนี่ยไม่เกรียมเกินไป <coughs> แม่รู้สึกเหนื่อย ก็เลยปล่อยไก่ทิ้งไว้ในกระทะ พ่อบอกว่าไม่เป็นไรไก่ทอดมื้อเนี้ยเป็นไก่ทอดไม่เกรียมที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วพ่อกับแม่ก็กอดกัน ลูกได้ยินคำพูดที่พ่อพูดกับแม่ ในวันรุ่งขึ้น ลูกก็เลยถามคุณพ่อว่าพ่อครับผมถามจริงๆเถอะ พ่อชอบไก่ทอดไม่เกรียมของแม่จริงๆเหรอ พ่อก็ค่อยๆลูบหัวลูกชาย แล้วก็ตอบว่าลูกเอ๋ย แม่ของลูกเนี่ยทำงานหนักมาทั้งวัน ไก่ทอดไม่เกรียมเกรียม1จานเนี่ยไม่เคยทำร้ายใคร แต่คำพูดที่ต่อว่ากันต่างหากที่จะทำร้ายกัน คุณพ่อมีกลยุทธ์ในการดำเนินชีวิต และคุณพ่อรู้ว่าคุณแม่ทำด้วยความรักคุณพ่อก็จะไม่ใช้คำพูดในการต่อว่าสิ่งที่แม่ทำ ในสุภาษิตนะคะ บทที่ 12 ข้อ 18 มีบางคนที่คำพูดพล่อยๆของเขาเหมือนดาบแทง แต่ลิ้นของปราชญ์นำการรักษามาให้ คุณพ่อไม่ใช้คำพูดในการแทงคนในครอบครัว และสิ่งนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเรา ไก่ทอดไม่เกรียมไม่เคยทำร้ายใคร แต่คำพูดของเราต่างหากที่จะทำร้ายคน แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้สวัสดีค่ะ